อ่ะมาดูกันอีกหนึ่งคนค่ะห่างหายไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของวงการการเพลง คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเห็นคุณตุ้ยเนี่ยเล่นละครมาซะเยอะเลยนะคะคราวนี้กลับมาอีกครั้งค่ะกับเพลงใหม่ของเขาพร้อมกับเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี ด้วยค่ะ ห่างหายนะคะจากการร้องเพลงเนี่ยไปนานหนึ่งปีเต็มเลยสำหรับพระเอกละครเย็นอย่างคุณตุ้ยเกียรติกมลนั่นเองค่ะศิลปินชื่อดังแห่งบ้าน True เอ เอฟ นะคะแม้ช่วงนี้เนี่ยงานละครจะชุกมากแค่ไหนค่ะแต่คุณตุ้ยเนี่ยก็ไม่เคยลืมนะคะว่านักร้องเนี่ยเป็นอาชีพที่รักมากที่สุดล่าสุดค่ะมาจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งนะคะกับซิงเกิลค่ะที่มีชื่อว่าเหงาแซดแซดซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะที่เจ้าตัวนั้นทุ่มคิวงานให้กับคิวการถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงโดยได้นางเอกคู่บุญอย่างคุณแพทณปภามาร่วมแสดงใน เอ็ม วี ครั้งนี้ด้วยค่ะ
เว้นนานๆออกทีแล้วรอบนี้เอาแบบนางเอกคู่บุญมาหลายเรื่องแล้วเลยเอาเลยเอาเขามาเล่นซะหน่อยลองโทรกิ้งก้างไปเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ย
พี่ชายโทรมาเองเลยพี่ตุ้ยโทรมาเลย
เออ ฮะ
แบบ เราก็เอ๊ะตอนแรกเขาไลน์มาก่อนแบบคุยได้ไหมเหลือฟอร์ม
อ่าฟอร์มฟอร์ม
พี่แบบมีธุระอะไรอย่างงี้เราก็
เออ
โทรมาเลยพี่โทรมาปุ๊บเออเดี๋ยววันจันทร์มาเล่น เอ็ม วี พี่หน่อยดิ แล้วเราวันที่โทรคือวันศุกร์
<laughs>
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เฮ้ยเป็นการที่ทำงานที่รวดเร็วมาก
ด้วยเนื้อหา เอ็ม วี เนี่ย พอทีมงานเอามาให้ดูปุ๊บเนี่ยชื่อเพลงเหงาแสดแสด มันก็ค่อนข้างจะกวนทีนอยู่แล้วก็เลยแบบ ต้องหานางเอกที่มันกวนๆนะครับผมแล้วก็
นี่คือเลือกจากความสวยความน่ารัก
ไม่ครับกวนครับ <laughs> เป็นแนวฟังสบายๆครับมีเดียมมีเดียมครับผมก็ จับมาหลายทางนะครับลองจับแนวตลกตลกมุมตลกเราบ้างแล้วก็เลยต้องยิ่งเอานางเอกสวยๆตลกตลกมาหน่อยนึงอะไรเงี้ยครับมันจะได้
ชื่อเพลงชื่อเพลง
ชูโรงไป เหงา sad sad ครับ เอส เอ ดี ครับเหงา sad sad
แซดที่แปลว่าเศร้าเสียใจ
ใช่ชอบหรือไม่ชอบลองฟังกันดูก่อนครับผมยี่สิบเมษายนนี้ครับครับผมพร้อม เอ็ม วี ครับเปิดน้องแพทสวยๆ